เพิ่งถึงสถานีค่ะ พอดีกฐินเพื่อนเขาได้ 125,547 บาท ติดันไปบอกว่า 10,000 <laughs> เจริญแล้วติ แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะยังอยู่เนี่ยแหละท่านผู้ชม เดี๋ยว ติขอต่อยอดนะเดี๋ยวให้เพื่อนไปถามหลวงตาก่อนว่าจะต่อยอดได้ที่ 125,999 บาทหรือไม่ นะถ้าติดต่อก็ต่ออยู่ที่ 452 บาทนะ452 บาทคือจะเป็น 125,999 บาท ตอนนี้รอเพื่อนแหม่มอยู่นะฮะอยากได้เลขสวยๆ เพื่อเป็นมงคลกับคนที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ นะแค่ 452 บาทเอง แล้วดูเดี๋ยวเพื่อนก็ส่งมาแล้วติจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวติยังไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้นะเพราะเพิ่งมาถึงอะข้าวยังไม่ได้กินเลย รอเพื่อนส่ง Messenger มา ดัง ไม่เวลากินหรอกข้าว เดี๋ยวติ ยังไม่ได้ตอนนี้ค่ะ ขอตรวจความเรียบร้อยให้ดีก่อน เดี๋ยวติจะ <coughs> ช่วงที่สอง <laughs> สะงอกสะแงะอยู่ เดี๋ยวติขอเคลียร์กฐินก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะ